ดีค่ะ ช่องบ้านสวนจริยานะคะ วันนี้เราได้จับปลาบ่อเล็กๆของเรานะคะ นี่นะคะ ได้ตัวใหญ่อยู่นะคะ เป็นปลาดุกนะคะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนบอกแก้ว อันนี้มาจากหล่มเก่านะคะทักทาย FC หน่อย แก้วนะคะ กับน้องชายนะคะ มาจากหล่มเก่าขึ้นเขาค้อ เราเลยมาจับปลากันนะคะบ่อเล็กๆนี่นะคะ จับเสร็จก็เติมน้ำไว้นะคะ เป็นปลาดุก โอ้โห ตัวยังใหญ่ ตัวน้อยเอาออกเลย
ไม่ใหญ่นะ อันนี้ได้อยู่
ตัวเล็ก ตัวน้อยกลางๆนั่น นะแก้วนั่นน่ะเนี่ย
อันนี้แหละ
เอามันปล่อยลงไปเลย ตัวนั้นอีกนั่นนะ ตัวหัวสุกอยู่นะ นั่นตัวนั้น
เนี่ยนะ นี่ก็ได้เหรอ
ได้ปล่อยมันเลย เอาไว้จับสงกรานต์อีกเนาะ
สงกรานต์มาจับไหม อันนี้ก็น่า
พัดตรา
จะปล่อยไปปะนี่ปล่อยไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลยตัวเล็ก นะสองตัวเฮียงนะ
นี่นะใช่หมดเลยนะ
ตัวเล็กเราปล่อยนะคะ อันนั้นเอา
อันนี้เอาเหรอ
ไว้ปิ้ง
อันนี้ปล่อยเนาะ
ปล่อยเลย อันนี้ปล่อยบนเนี่ย
ไม่ปล่อยละ อ้วนๆแบบเนี้ย
นี่นะคะ
ตัวนี้ปล่อยไหม
ฮะ
เนี่ย เนาะ
ป
หนูว่าอ้วนอยู่
ล่อยหรือ ปล่อยหรือปล่อยก็ตัวสงกรานต์พอดีละนะ
สงกรานต์ตัวใหญ่ๆจับอ่ะไป อ่ะพอแล้วนะ นี่คือเอาหมดเลยนะ
เอาหมดเลย เอาได้เคาะตะกร้า เคาะล้างแล้วเอาปลาขึ้นบ้าน
ไม่กล้าจับมันเนาะ กลัวมัน ฉิดโอ
ชุบ นี่นะคะ เอาเคาะตะกร้าป่ะ น้ำล้าง รีบกัน
ค่ะมื้อนี้เราก็ได้ปลาเยอะอยู่นะคะ จะเอากลับร่มเกล้านำนะคะวันนี้นะคะ เอาไปฝากลูกสาว ลูกสาวเป็นคนมาขุดบ่อ
มาไว้แม่ที่ของเจ้านำมาเอาปลา
นำไปเลยค่ะ เอาไปเอาขึ้นบ้านเลย ไปแล้วกลับบ้านกันด้วย
ไปดิขึ้นบ้านลูก
ไป นำปลาขึ้นบ้านแล้วนะคะเนี่ย เอาหนูกับอีเลหลงลุ่มแล้วค่ะ
มีดำเบิด
<laughs> ลงขี้โคลนเนาะ เอาพี่ขมเอาสบู่มาแล้วเหรอ ตา งั้นก็ พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หนูจะกลับ บ้านที่หล่มแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ